เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะครับ ที่จริงเดี๋ยวขอ wrap up แบบสั้นๆเลย เพราะว่าเวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดแล้วกันนะครับ หนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับ Note สิบ เดิมนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวหน้าจอของมันนั้นนะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมประมาณ รู้สึกจะประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนมาถ้าวางข้างกันนะครับ ตามที่ภาพ insert ที่ผมถ่ายไว้ แต่ความแตกต่างนั้นอยู่ที่ด้านหลังล้วนๆเลยครับ เพราะว่าจุดนี้ครับคือกล้องของมันเนี่ยมันมี periscope เข้ามาแล้วนะครับ เท่ากับว่าเราสามารถที่จะซูมได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมพร้อมกับ แอล อี ดี ตัวของโฟกัสทำให้การโฟกัสนั้นแม่นยำขึ้นกว่า Note สิบ อย่างชัดเจน ทั้งหมดก็แลกมากับความที่ตัวเครื่องจะมีความหนาตรงกล้องค่อนข้างเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนสีสันในประเทศไทยที่เอาเข้ามารู้สึกว่าจะมาแค่สองสีนะครับสำหรับตัว Ultra ก็คือ Mystic Bronze นะครับก็จะเป็นผิว Matte Finish และก็เป็น Mystic Black จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนสีขาวก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
ส่วน Samsung Galaxy Note 20 ในเวอร์ชันปกตินะครับ นอกจากหน้าจอจะเหลือขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ยังเป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED Plus นะครับ ก็ก็ยังมีสี Mystic Black นะครับ แล้วก็สี Mystic Green รวมถึงสี Mystic Bronze นะครับ ทั้งหมดเป็น Matte Finish ก็คือผิวสัมผัสด้านนั่นเองครับ
สำหรับกล้องนะครับก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมานั่นก็คืออยู่ที่โหมดอื่นๆนะครับ นั่นก็คือโหมด Pro Video Pro Video นั้นเราสามารถที่จะเพิ่มเรื่องของไมโครโฟนได้นะครับ ว่าหนึ่งจะเป็นแบบไม่กำหนดนะครับ จะเป็นเอาหน้าเอาหลังหรือว่าจะเป็นตัวของ ยู เอส บี นะครับ ก็คือเสียบแล้วเป็น wireless ออกได้ หรือจะเป็น Bluetooth ก็เชื่อมกับตัวนี้ครับ Samsung Galaxy Buds Live นะครับ ซึ่งจะเอาบัตรใหม่เข้ามาใช้ได้ทำให้ตัดเสียงได้รบกวนได้ดีขึ้นนอกจากนี้เรายังสามารถปรับเพิ่มลดระดับของเลเวลเสียงได้ผ่านจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ ซูมนะครับ ซูมวิดีโอนั้นเราสามารถที่จะ กำหนดการซูมได้จากตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่เรียกได้ว่าเอาใจ creator แบบสุดๆเลย เพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าการซูมเนี่ยมันจะเป็นแบบ smooth หรือจะไม่ smooth ก็ขึ้นอยู่กับการลากนิ้วของคุณเองนั่นเองครับ ภาพนิ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกซูมได้สูงสุดถึง ห้าสิบ เท่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Periscope นั้นให้ปิดอยู่ที่ สิบ เท่านะครับ แล้วก็ตัวของ ซูมที่เป็นปกตินั้นอ่ะห้าเท่านะครับ จะยังคงชัดอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็มีการแก้เกมจากตัว เอส ยี่สิบ Ultra พอสมควรครับ ฟีเจอร์โน้ตนะครับ ก็แน่นอนว่ามีจุดเด่นค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราสามารถเขียนด้วยปากกา S Pen ซึ่งปากกา S Pen คราวนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ เราสามารถเขียนเสร็จปุ๊บ เราสามารถที่จะกดบันทึกไฟล์นะครับ คราวนี้เราสามารถเลือกได้ไกลมากจนถึง Word เลย แล้วก็สามารถที่จะใส่ PowerPoint ได้ด้วยครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างอเนกประสงค์มากกว่าเดิมอย่างชัดเจน แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเขียนองศาที่เป็นเอียงนะครับ สมมติว่าเราจดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็สามารถที่จะกลับให้มันตรงได้นะครับ ต่อมานะครับ จะมีฟีเจอร์นั่นก็คือตัวของ Wireless DeX นะครับ ซึ่ง Wireless DeX นั้นขอบอกว่าหน้าตาของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอา DeX ขึ้นไปบนหน้าจอโทรทัศน์ธรรมดา แต่นี่เป็น Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาในลักษณะเดียวกันนะครับ กลับมาที่ Note ยี่สิบ Ultra อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของการสั่ง gesture ของตัวปากกาได้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็น
การใช้งาน Smart Gesture ที่มีความสามารถมากมายไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นตัว V นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Smart Select ถ้าเป็นตัว A จะเป็นการย้อนกลับหน้าแรก ถ้าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ ก็จะเป็นการเรียก Recent ถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ back กลับนะครับ แล้วก็ Zigzag นะครับ ก็คือขีดๆที่คุณเห็นนี้ก็คือเป็นการใช้งานของฟีเจอร์ Screen Capture ที่เราสามารถเขียนได้ในรูปแบบปกติ ถือว่าสะดวกเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว
จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับว่าตัวของโน้ตมีการเปลี่ยนแปลงก็คือการเก็บปากกานะครับ ซึ่งคราวนี้จะย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายมือเนื่องจากว่ากล้องของมันนั้นมีขนาดใหญ่มากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ตัวนี้ยังรองรับ Dual SIM นะครับ พร้อมกับ eSIM แล้วก็ยังสามารถเพิ่ม micro เอส ดี ได้สำหรับรุ่น Ultra นะครับ แต่ถ้าคนอยากสังเกตว่าจะแยกออกไงระหว่างตัวของ Note ยี่สิบ และ Note ยี่สิบ Ultra นะครับ เนี่ยครับ ก็คือสิ่งที่สังเกตได้ หนึ่ง Periscope นะครับ ตัวของ ยี่สิบ Ultra จะมี ส่วนตัวนี้จะเป็นซูมธรรมดานะครับ หน้าจอของมันนะครับ ตัวของ Note ยี่สิบ จะมีขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว และเป็น Flat นะครับ เป็น Flat ก็คือเรียบเลย แล้วก็ตัวของ ยี่สิบ Ultra นั้นจะเป็นโค้ง โค้งมนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จุดที่สามก็คือ ในเรื่องของซิมนะครับซิมตัวของ ยี่สิบ นะครับ จะไม่ไม่สามารถเพิ่ม memory ได้นะครับ ส่วน ยี่สิบ Ultra นั้นสามารถเพิ่ม memory ได้ครับ นั่นก็คือจุดสังเกตนั่นเองอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ สีของตัว Note ยี่สิบ นะครับ จะเป็น matte finish ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเทาสีดำแล้วก็สีบรอนซ์นะครับ ทั้งหมดนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าราคาของมันจะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นแค่ preview น้ำจิ้มน้ำจิ้มเล็กๆ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งก็รอติดตามชมกันในลำดับถัดไปครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ วันนี้เราจะไม่ได้เจอหน้ากันก็เดี๋ยวเจอกันตอนที่รีวิวจริงๆเลยดีกว่าสำหรับ Note ยี่สิบ และ Note ยี่สิบ Ultra ครับ